ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้ผมพุทธนะครับนะในรายการ PUD TV เช่นเคยผมนะในวันนี้อยู่ในเกม Shadows Awakening ครับผมนะโอ้โหก็ห่างหายกันไปโคตรจะนานแล้วผมนะสำหรับการลงคลิปครั้งหนึ่งของผมเนี่ยก็โอเคฮะอย่าเสียเวลาผมกด play เลยนี่ก็เป็นตัว demo ครับผมนะสำหรับ Shadow Awakening ซึ่งผมไปเจอมาในเอ่อไอเกมโจ๊กครับผมนะ อ่า นี่ ผมไม่รู้นะว่ามาเล่นได้หรือเปล่า หรืออาจจะมาเฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นร้านเฟรดดี้นะทุกคน อืม เอ้ยอะไรอ่ะนี่มันเครื่องเล่นอะไรเนี่ย เอ้ยนี่มันเครื่องเล่นอะไรอ่ะ ขับรถสามคนเหรอ ไม่ใช่เหรอวะ ขับรถสามคนเนี่ยนะ มันคืออะไรอ่ะทุกคน มันคืออะไรอ่ะ มีใครรู้จักบ้างฮะทุกคนนี่เดี๋ยวผมเร่งแสงให้ อ่านี่ เห็นไหมฮะ เออมันคืออะไรอ่ะ ถ้าทุกคนรู้จักคอมเมนต์หน่อยนะมันคืออะไรคือ เกมแข่งรถสามคนเนี่ยนะมันจะสามคนได้ยังไงวะ เออเนี่ยผมเห็นบนรถนะทุกคนเนี่ย มีรถอยู่สี่คันแต่มีพวงมาลัยอยู่สามอันเอ้า โอเคนี่ฮะ อันนี้คือน่าจะเป็นบอนนี่แล้วก็เป็นเฟดดี้ครับผมนะ เวอร์ชันคลาสสิกเอานี่ไงฮะตัวจริงมันอยู่นี่ฮะ อ่าเอาแล้วชิกาหายไปไหน เอ้าทำไมสองรูปนี้มันมีแค่บอนนี่กับเฟดดี้ฮะเอาชิกาหายฮะทุกคนแต่ในในในเวทีมันนะมันมีชิกาอยู่ด้วยฮะ อ่าบอกว่ามันจะไม่ทำอะไรผมนะยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ย โอ้โหโอเคฮะ ไปต่อเดี๋ยวฮะ มีดาวฮะเดินชนได้ไหมเนี่ยเฮ้ยชนได้ด้วยไหม เอาติดโอเคฮะเฮ้ยมีฟ็อกซี่ฮะโอ้โหนี่มันภาคหนึ่งเลยเนี่ยฮะ ทุกคน มันเล่นยังไงเนี่ยอ่า ตรงโต๊ะนี่มันไม่มีอะไรนี่นั่นไงฟ็อกซี่โอ้โห เนี่ยเดินไปหาฟ็อกซี่ดูเลยนะทุกคน Yo what's up ฟ็อกซี่กระเป๋าเฮ้ยเอ้าทำไมเป้าขึ้นมาวะ หาเขาไงอ่ะเก็บได้เหรออ่ะลอง
A backpack.
เอาขี้ใครพูดอ่ะ ตัวเราเหรอ
Someone really forgot his entire backpack to a children's restaurant.
เออเสียงตรงปากเราฮะน่าจะเป็นเราฮะ
<sighs> I guess I should probably look for more lost items
เฮ้ยผมเก็บกระเป๋าพวก มันจะเดินเปล่าวะ
and return them to Lost and Found.
เนี่ย ทุกคนลองคิดดูนะฮะเนี่ยมันปิดตรงนี้ไว้อะ ปกติมันต้องเปิดใช่ไหมทุกคนแบบ ตรงเนี้ยจะมีแค่ครึ่งหนึ่งเออ เออเว้ยมันเดินแล้วปะเนี่ย ทุกคน ผมนึกว่ามันเป็นเกมเล่นไม่ได้เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันยังไม่เดินนะทุกคน แล้วไงอะ เอาไงต่อ ให้ทำอะไรอะ อืม เฮ้ยตุ๊กตาฟ็อกซี่มีด้วยเหรอวะ ผมไม่ได้สำรวจน่าจะมีแหละเอาเก็บได้ด้วยเว้ย มับเข้าไป ในจอผมตอนนี้ มืดมากฮะแต่ในทุก แต่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยน่าจะสว่างฮะ เสียงอะไร
Five missing children were found dead
ให้เสียงอะไรวิทยุเหรออ๋อนั่นไง มันเปิดเองได้ยังไงวะ
This happened Fredbear's Family
มีเสียงเพลง ได้ยินไหมทุกคน
A children's head was
อันนี้ผมไม่ได้ใส่เพลงนะ
one of the animatronics.
นี่ไงฮะ อ่าเก็บไม่ได้เลยเจ๋งว่ะไป น่าจะเฮ้ยเอ้า เฮ้ยมันมาได้ยังไงวะผมเก็บแล้วมันมาแล้วทุกคนเห็นไหมนั่นน่ะ ไอ้ตุ๊กตา Golden Freddy อ่ะ โอเคพวกนี้ก็ยังคงไม่เดินนะ อ่าโอเคงั้นเก็บ Golden Freddy แล้วน่าก็มัน น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะผมว่า ไม่มีเว้ย โอ้ยนั่นไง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 ขอโทษครับพี่พี่ อะไรวะ ผมว่าแล้วประตูนี้มันแปลกๆ อ่านั่นเรียบร้อยเลย เปิดต้อนรับซะด้วยโอ้โห อะไรครับเนี่ย โอเคฮะ ผมว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่นึกว่าจะให้เก็บแค่พวกนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ผมก็สงสัยนะไอประตูเนี่ยแต่ไม่ได้พูดนะ งั้นก็ลองเดินเข้าไป จะดีเหรอวะโหห้องโคตรมืดเลยเร่งแสงแบบขั้นสุดเลยฮะไม่ โคตรเห็นอะไรไหมผมไม่เห็นนะเพราะผมเด้งแค่ใน App Store ก็เข้าไปเลยไป มับเข้ามาเรียบร้อย ตาย เปิดปุ๊บไฟเปิดไฟมาปุ๊บตายโอ้ย what the fuck bro นี่มันน่าเป็น Parts and Service นะทุกคน โอ้โห โอ้โหอยู่ใกล้ชิดขนาดนี้ผมเข้าไปใกล้มันคงไม่จำนะโอเคมันไม่จำผมอะ อะไรวะอ๋อติดเก้าอี้ ทำอะไรอะ ทำอะไรอะ วิทยุอะ มี นิตยสารที่ชื่อว่าไฟล์นะทุกคน protection protection ไฟ protection อ๋อป้องกันไฟ โอ้ย ไปไงต่อเพื่อน โหดู ดูหัวมันอะ ฟ็อกซี่เฟรดดี้โอ้โหโคตรหลอนเลยฮะ เออ คือผมเห็นกราฟิกอย่างนี้ผมนึกถึง FNAF Plus เลยฮะทุกคนรู้จักปะ FNAF Plus อ่ะอ่ะ คนที่ติดตามแฟนเกม FNAF น่าจะรู้นะฮะ FNAF Plus คืออะไรฮะ ก็เป็น FNAF ภาคหนึ่งเนี่ยที่มันเอากราฟิกมารีเมคให้มันสวยขึ้นแล้วก็หลอนขึ้น มันแล้วมันให้ทำอะไรว่า security ยาม ยังไงต่อ นั่นไง ยา โอ้ย เสียงโคตรสมจริงนะฮะทุกคนนึกว่าใครมาเคาะหน้าจกกระจก กระดกกระปก อะไรอยู่วะน้า อะไรอ่ะผมมองไม่ชัดแล้วทุกคน เมื่อกี้เปิดเอง
I understand how you feel.
ต้องไปแล้วว่ะต้องรีบไปแล้วคิดนี่ไม่ได้ อย่านะ มันบอกให้ไปทางนู้นทางนู้นมีอะไรเฮ้ยอย่าอย่า ปิดละมันคงไม่พุ่งมานะถ้าประตูปิดอะ โอ้โหแต่คือความยาวของโอ้โห มันคงไม่เหลี่ยมหรอที่มันพุ่งออกมานะผมว่ามันไม่น่าทำได้งั้นก็เดินตรงไปเลย ทำไมมันกลับหัววะ ทำไมของมันกลับหัวครับทุกคน คืออะไรวะเนี่ย โอเคมันไม่เหลี่ยมผมงั้นก็เข้าห้อง มันคือห้องอะไรเนี่ยทำไมมันยาวอย่างงี้วะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นตัว demo ครับทุกคนทำไมเกมมันก็ถือว่าสนุกอยู่นะผมว่าเออกระตุกว่ะโอเค ยังไงเนี่ย มืดฮะ เปิดประตู ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีเปิดไม่ได้ เปิดไฟ โอ้สว่าง อ้าวตุ๊กตาฟ็อกซี่เราขโมยมาวะเนี่ย เออว่าใช่ฮะเนี่ย อ้าวเราเป็นอะไรเราเป็นใครฮะทุกคน ตั้งคำถามเนี่ยเสียงอะไร อ๋อเสียงรถเสียงรถโอเคฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอ้โห เออคือผมตั้งคำถามนะว่าไอคนเราเนี่ยเราเข้าไปทำไมฮะในร้านเฟรดดี้ฮะเออเราเป็นน่าจะเป็นยามนะทุกคน จากการดูผมแล้ว หรือไม่ก็เป็นเนี่ย security เออน่าจะเป็นยามนะทุกคน เออ แต่ ทำไมเรากลับบ้านได้เออ เมื่อกี้น่าจะเป็นฝันฮะเพราะว่าผมเห็นมันตื่นมาตรงเตียงนอนประมาณนี้อ่าน่าจะเป็นฝัน นี่ อันนี้อะไรเนี่ย นี่เป็นหน้าต่างทำไมบ้านเรามันอยู่ในย่านอะไรวะเนี่ย นั่นคืออะไรอ่ะ เหมือนเป็นแบบที่แคบๆนะบ้านเราเป็นแบบอยู่ใน ย่านคนจนนะของอเมริกาฝรั่งอ๋อโอ้นี่คอมไม่เสียบสายอะไรเลยโอ้โหโคตรสมจริง นี่นะฮะคอมในสมัยสองพันแปดสิบแปดโอ้โห มันไม่เสียบสายเลยนะสายจอมันยังไม่เสียบเลยอะโทรศัพท์ก็ไม่มีโอ้โหเฮ้ยจีซัส โอ้คนนี้นับถือพระเจ้านะทุกคน All Father อะไรอะเฮ้ยมันปิดเบอร์ไว้ฮะ มันไม่ให้เราดูเบอร์ฮะแต่ เออประเทศเราไม่ได้ใช้เบอร์เดิมของเขาแล้วก็อย่าไปใส่ใจเลยฮะ ปึ๊บปึ๊บ อะไรอะ มันคืออะไรฮะเนี่ย Home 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 sweet home บ้านหวานบ้าน เออเป็นสอง bed อ๋อน่าจะขายบ้านนะอันนี้น่าจะ เอ่อซื้อบ้านนะน่าจะ มันน่าจะขายบ้านหลังนี้อ่าเพื่อซื้อบ้านหลังนี้อ่า มันมีรูปสองรูป <laughs> รูปเหมือนกันสองรูปมันเอาแปะไว้ทำไมวะเนี่ย นี่อะไร นี่เป็นเหมือนรูปชายหาด นี่ก็น่าจะเป็นประภาคารนะอันนี้ก็มืดเกิน อันนี้ก็เป็นโอ้โหหน้าคนไหมเนี่ย โอ้โหหน้าคนไหมเนี่ย เออทุกคนเห็นไหมหน้าคนอ่ะ เออไว้อย่างเจ๋งเลย อันนี้หน้าคนปะเออนี่ก็หน้าคนด้วย มันต้องการทำให้มันหลอนเราไงวะทุกคน อันนี้จะเป็นสะพาน Golden Gate อันนี้ไม่รู้ไม่เห็น โอ้โหรูปเดิมเลยโอ้โหรูปซ้ำอีกแล้วมันมีสามมันมีรูป Father สามรูปวะเนี่ย Jesus เนี่ย โอ้โหเปิดไฟเหรอ อ่าเปิดเปิดหรือปิดเนี่ย นี่เปิดหรือปิดอ่ะ อ๋อนี่ปิดโอเคงั้นเปิดไป อืม เปิดไม่ได้ตรงนี้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ห้องน้ำโอ้โหห้องน้ำโคตรมืดไปอย่างนี้ก่อนดีกว่า เออ โอ้โหนี่น่าจะเป็นรูป ทะเลอ่ะโอ้โหนี่เป็นนักเที่ยวปะเนี่ยฮะน่าจะเป็นนักเที่ยวนะคนเนี้ย <laughs> รูปเล่นเกตอีกแล้ว เออเดลี่นิวอีกแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ก๊อปวาง Control C Control V กระดาษเช็ดชู่อ่าโอเค เฮ้ยปืน เสียงรถ ปืน ปืน ก๊อกสิบเจ็ดหยิบมาดิ ไหนดูสิควักปืนไงหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้เปลี่ยนภาษาหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้ ผมยังไม่เช็คห้องน้ำก็เช็คห้องน้ำก็แล้วกันเรามีปืนละไม่ต้องกลัว ถ้ามันโผล่มาแล้วก็ลั่นปืนใส่มันเลยโอเคไม่มีนะทุกคน โอ้โหโจโคตรดำ จีซัส อืมมีเปล่าไม่มีไหมเออทำไมถึงมีปืน Security มีปืนโอ้ไม่ปกติไหมเนี่ยอเมริกาก็ปกติไหมน่าจะปกตินะอ่าปืนเขาบ้านเขาถูกกฎหมาย ก็โอเคมันไม่มีอะไรน่าจะเดินเดินกลับเข้าห้องแล้วก็โดนจับสแกนแบบงงๆ ชัวร์ confirm confirm kill ผมว่าให้ผมเดานะ จากการ อืมเล่นเกม FNAF มาสองเกม ผมรู้ได้เลยได้ว่ามันจะมายืนอยู่ข้างหน้าห้องผม ไม่ก็จ้องผมจากนอกหน้าต่าง ดู นั่น ผมว่าแล้ว มันการคำนวณของผมไม่เคยผิดพลาดผมบอกเลย ผมบอกเลยการคำนวณผมไม่เคยผิดพลาด โอ้โห เรียบร้อย คืออะไรตาย เราโดนตาย เราโดนแดกตาย แกเป็นก้อนเนื้อเดินได้ หรือไม่ มันได้ยินเสียง เมื่อกี้เสียงอะไร เมื่อกี้มันเสียงชักปืนนะทุกคน เหมือนไอ้คนนั้นมันอะไอ้ตัวละครเราเนี่ยฮะมันจะหยิบปืนแล้วก็ลั่นปืนใส่อ่ะนั่น ว่าแล้ว มันลั่นปืนแล้ว อ่าแล้วเมื่อกี้มันตัดภาพออกมาคือไม่เห็นตัวอะไรแสดงว่าไอ้นี่มันหลอนครับผมมันน่าจะหลอนอะไรสักอย่าง Shadows Awaken โอ้โหเนื้อเรื่องน่าติดตามมากเลยฮะแต่อันนี้เป็น demo ครับผมทุกคนแต่มันขึ้นโลโก้นะน่าจะจบแล้วนะฮะทุกคน เฮ้ยโอ้โหยังมีสไปร์ นี่มันไอตัวบอนนี่ไม่ตายว่ะมันคืออะไรวะ Thank you for play demo see you in the full game โอเคฮะ โอ้โหแล้วเกมเต็มเมื่อไหร่มันจะมาครับนี่ผมอยากเล่นแล้ว ก็ ไม่รู้เล่นตอนไหน โอเคกลับมา หน้าแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะทุกคน โอ้โห เค โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Shadow Awakening ครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยครับผมนะ กดทั้งสามปุ่มเลยยิ่งดีครับผมนะ ก็ ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดี ครับ